สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมนะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่เขียนคอมเมนต์อัปเดตข้อมูลต่างๆมาอย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ เชื่อว่าหลายคนได้เห็นความน่ารักของน้องหลิงน้องออม กลับมาสดใสสดชื่น เหมือนอย่างที่ทุกคนอยากเห็นแล้วเนาะภาพเบื้องหลังซ้อมแดนซ์ซ้อมเต้นบนเวที เอแอบเห็นอะไรรู้ป่ะ ไม่รู้ดิ น่าจะนะ อันนี้เดานะส่วนตัวนะ สงสัยน้องหลิงจะต้องในงานแฟนมีตที่กรุงเทพต้องโชว์เล่นกีตาร์สดในโชว์แน่เลยไม่รู้ดิ เห็นเนี่ยตอนขากลับมีกีตาร์หิ้วมาด้วยอ่ะ ซึ่งหลายคนบอกว่ารู้สึกว่าน้องหลิงจะหิ้วกีตาร์กลับด้วยเนาะ ก็เลยเนี่ยเอก็เลยแอบมโนไปเองว่าน้องหลิงโชว์กีตาร์แน่เลยแฟนมีตครั้งนี้อันนี้เดานะ เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องหลิงจะโชว์ไหมโชว์สดนี่มันเท่มากนะ น้องหลิงอาจจะเกากีตาร์ส่วนน้องออมก็ร้องไป โอ้โห ฟินแค่คิดก็ฟินแล้วอะมีคนสังเกตว่าน้องหลิงเปลี่ยนผู้ช่วยใหม่หรือเปล่า เห็นทีมผู้ช่วยเปลี่ยนไปอะเออเนาะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ แต่ที่สำคัญงานซ้อมวันนี้นะ มีฉากฟินๆให้หลายช็อตเลยนะ เออมันต้องอย่างเงี้ยช่องสามทำถูกแล้วแบบทยอยเสิร์ฟอาจจะช้าไปหน่อยนะ เพราะมันวันใกล้งานแล้วไงแต่รีบเลยนะ เนี่ยแฟนๆอินเตอร์อ่ะเอเห็นแล้วเขาเห็นเบื้องหลังการซ้อม ยิ่งเมื่อวานซ้อมร้องใช่ป่ะก็ยังไม่ค่อยเห็นท่าทาง พอมาวันนี้ซ้อมเต้นแล้วมีช็อตตลกตลกหลายอันเลยอะเขาบอกเฮ้ยฟินอ่ะ คือเขาอยากจะซื้อแล้วนะ ไอ้ live streaming อ่ะ เออ แต่คนนี้ถามเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีซับไหม มีซับไหม เขาบอกไม่ใช่ซื้อไปเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง เขากลัวแค่อันนี้อย่างเดียว ซับอังกฤษก็ยังดี ถ้ามีแค่ซับอังกฤษเขาก็ซื้อแล้วล่ะไม่ต้องซับจีนหรอก เอาจริง เออ มีไหมอะมีไหมอะมันมีโปรแกรมไหนที่แบบช่องสามจะทำได้ไหมเรารีบตอบลูกค้าไปเลยนะ แฟนๆชาวจีนที่เขามาถามใต้โพสต์อะเออ จะได้เขาจะได้ใช่ป่ะเขาว่าพร้อมซื้ออยู่แล้วแหละ แต่ว่าเรามีภาษาให้เขาเข้าใจเปล่า เออ ต้องต้องรีบเคลียร์นะ จะได้ตกอีกได้เยอะๆเลยตรง streaming live อะใช่ไหมเออ ต้องตอนนี้นับถอยหลังแล้วนะคะ ก่อนถึงวันจริงวันที่แปดใช่ป่ะ เสิร์ฟไปทุกวันเลยค่ะ ความฟินความอะไรอย่างเงี้ย คนเขาชอบนะนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งวันนี้แบบโอ้สองคนมาเจอกันอะชอบมาก หลายๆคนชอบมาก แฟนจีนนี่เอาไป recap กันใหญ่แบบโอ๊ยเธอ นะ ตั้งแต่เหตุการณ์หวานๆตั้งแต่ไอชานมแล้วที่น้องหลิงซื้อไป เขาก็ฟินกันว่าน่าจะซื้อให้น้องออม ซึ่งก็น่าจะใช่แหละ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ยังมีความฟินจุดที่สองที่มีแฟนหลายคนก็มาคอมเมนต์ใต้โพสต์เอแล้วเนอะบอกว่า มันฟินเรื่องของเสื้อกันหนาวอะเสื้อสเวตเตอร์อะ นี่นี่จับสังเกตเลยนะคะ จริงๆคือมันแขวนไว้อยู่น้องน้องน้องหลิงอะตอนเดินทางมาที่ตึกอะก็ผูกไว้กับไหล่ไงนะเผื่อหนาวไงน้องหลิงนี่เป็นคนเตรียมพร้อมเนอะ เพราะแต่พอไงซ้อมเต้นไปซ้อมเต้นมาน้องออมนี่มาในแนวแบบเสื้อกล้ามเฉยๆเต้นไปเต้นมาคงหนาวอะค่ะ เสื้อคุณพี่ไปอยู่บนตัวน้องเฉย ซึ่งคนเขาก็ฟินสิคะเฮ้ย ตกลงน้องพี่ใส่เสื้อตัวเดียวกันใส่เสื้อร่วมกันด้วยอะไอช็อต moment อย่างเงี้ยเขาจับสังเกตมานานแล้วคุณเอาจริงนะ เขาเล่นฉาก kiss scene กันอะไรยิ่งกว่านี้เขาก็เล่นมาแล้วอะนะไปอีเวนต์ดูดดูดหลอดเดียวกันก็ดูดมาแล้วอะกับไอเสื้อสเวตเตอร์นี่จิบจิบ นะแล้วก็ยังมีหมวกคือตอนนี้ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยรูปเนี้ย อ่ะหมวกอันนี้น้องออมเคยใส่ตอนไปแฟนมีตฮ่องกงใช่ป่ะแต่วันนี้น้องหลิงเอามาใส่เอ้ยน้องน้องโอ๊ยเออใช่น้องหลิงเอามาใส่ฉันจะมึนแล้วของใครเป็นของใคร หมวกอ่ะ น้องออมใส่ก่อนวันแฟนมีตใช่ป่ะขึ้นเครื่องเพราะว่าวันนี้น้องหลิงเอามาใส่แต่เสื้อสเวตเตอร์อ่ะคนพี่อ่ะพี่หลิงเขาเอามาผูกไว้ตรงคอก่อนตรงไหล่ก่อนแต่ตอนหลังเป็นน้องออมใส่ นี่คนจีนเขาบอกวอนพี่หลิงชี้แจงสามภาษาด่วนเลยนะถ้าไม่ชี้แจงนะฉันจะแพร่ข่าวลือให้สะบัดไปเลย ว่า นะสองสาวโสดเขาใช้ตู้เสื้อผ้าเดียวกัน <laughs> เขาจะแพร่ข่าวนี้ให้สะพัดให้ว่อนเน็ตไปเลยนะก็มันยังไงยังไงอยู่อ่ะเดี๋ยวหมวกคนโน้นเดี๋ยวหมวกคนน้องมาอยู่คุณพี่หมวกคนน้องมาอยู่หัวคุณพี่เสื้อคุณพี่ไปอยู่บนตัวคุณน้องนะก็บอกแล้วที่เอเคยไปทำคลิปนึงอ่ะ ถึงแม้นะจุดเนี้ยเขายังไม่ใช่ แฟนกันอะไรกันอ่ะความสัมพันธ์เขาอ่ะเกินเพื่อน แล้วก็เหนือคนรักอีก นั่นก็คือคนในครอบครัวรักและห่วงใยกันอย่างนี้แหละ ก็เหมือนอ่ะเอก็มีพี่สาวอย่างเงี้ยถ้าพี่สาวไปอยู่ที่หนาวๆแล้วเอมีเสื้อกันหนาวเอจะไม่ให้พี่สาวใส่หรอก็เอาไปสิก็ใส่ไปสิก็เธอหนาวอ่ะเนี่ยแหละความห่วงใยใส่ใจกันแบบหญิงๆใช่ป่ะส่วนบางทีเราไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเราหนาวหัวใช่ป่ะ คุณพี่มีหมวกให้เราเราก็เออเออมายืมใส่หน่อยเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงผู้หญิงต้องผู้หญิงด้วยกันถึงจะเข้าใจเท่านั้นแหละนะแต่นะโมเมนต์เนี้ยมันก็แบบก็สนิทกันมากอะสนิทเหมือนคนในครอบครัว เอาจริงจริงๆเชื่อเอดิแต่อนาคตต่อไปจะพัฒนาไปทางไหนเราไม่รู้รู้แต่ว่าตอนเนี้ยจิ้นกระจายฮะตั้งแต่เมืองไทยยันเมืองจีนค่ะเขาบอกเป็นไงล่ะไอ้พวกแอนตี้แฟนว่าเขาไปเยอะยุเขาให้แตกกันมานักต่อนักเป็นไงล่ะวันนี้เป็นไงล่ะ เป็นไงเขาใส่เสื้อตัวเดียวกันเขาใส่เสื้อร่วมกันหมวกก็แบ่งกันน่ะเออเธอเลี้ยวกลับมายังทันนะพวกแอนตี้แฟนเลี้ยวเข้ามาเข้าด้อมเขานะเออทางจีนนี่ก็คือไม่ได้ว่าแอนตี้แฟนอะไรหนักมากแต่พยายามจะชวนเข้าด้อมอยู่นั่นแหละ นะเห็นมาหลายโพสต์แล้วเออในเมื่อเธอหักหลังเขาไม่สำเร็จเธอก็มาเข้าพวกเลยละกันเนี่ยน่ารักก็เป็นความน่ารักของคู่นี้นะ เออแล้วก็ยังมีอีกหลายคนใช่ไหมที่ให้ความสงสัยว่าทำไมตารางงานเดือน กันยายนก็คือเดือนนี้เนาะทำไมน้องหลิงอ่ะไม่มีงานเดี่ยวเลยอ่ะเออมีแต่น้องออมที่มีงานเดี่ยวเดี๋ยวเอดูซิรู้สึกถ้าเอจะไม่ผิดจะมีงานคู่กัน งานเดี่ยวเออสองงานถ้ารวมงานแฟนมีตด้วย เอาไงดีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถ้าถ้ารวมแฟนมีตที่ไทยก็ต้องรวมแฟนมีตที่มาเก๊าด้วยอ่ะใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอดูซิ อ่างานแรกก็คือ วันที่แปดเดือนเก้าก็คือวันอาทิตย์นี้นะคะเป็นงานแฟนมีตที่กรุงเทพอันนี้งานคู่ หลังจากนั้นน้องออมได้พักผ่อนไปวันเดียววันที่สิบน้องออมออกเดี่ยวไปงาน House of Touch นะคะที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอันนี้งานเดี่ยวเนาะ ถัดมาวันที่สิบสามเดือนเก้าน้องออมออกเดี่ยวอีกแล้วเป็นงานของ Destiny Clinic อ่าแล้วก็มาเจองานคู่กันอีกครั้งวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเก้านะคะเป็นงานแฟนมีตที่มาเก๊าสรุปงานคู่สองงานเดี่ยวสองซึ่งงานเดี่ยวเป็นของน้องออมหมดเลย ให้เอคิดเหรอแฟนๆค่ะใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งไปตีโพยตีพายอะไรช่องสามมาก ส่วนตัวนะส่วนตัวเอคิดว่า น้องหลิงต้องเตรียมตัวเยอะ อืมเพราะอะไรรู้ป่ะ งานแฟนมีตที่มาเก๊าอ่ะมันก็เป็นภาษาจีนอีกอ่ะ น้องหลิงก็ต้องเตรียมโชว์ที่เป็นภาษาจีนคือน้องเอาพูดง่ายๆน้องหลิงน่าจะเป็นตัวเมนหน่อย น้องออมอ่ะก็คู่กันไปแหละแต่ว่าเนื่องจากน้องหลิงเขาพูดภาษาจีนได้ไงเพราะฉะนั้นอ่ะเมนหลักๆหน้าที่หนักๆอ่ะจะต้องตกมาที่พี่หลิงเพราะฉะนั้นอ่ะพี่หลิงอ่ะจะต้องพูดภาษาจีนร้องเพลงจีนต้องเตรียมโชว์ความสามารถพิเศษเป็นภาษาจีนเยอะ นะแล้วซึ่งอะไรที่น้องหลิงเขาถนัดอ่ะอย่างเพลงที่เขาชอบอ่ะที่พี่หลิงชอบพี่หลิงก็ร้องไปแล้วในงานแฟนมีตที่ฮ่องกงไง คราวนี้ก็ต้องหาเพลงใหม่ใช่ไหมเป็นเพลงพิเศษเฉพาะที่มาเก๊าด้วยอ่ะพี่หลิงก็อาจจะต้องฝึกซ้อมให้มันเยอะขึ้นให้มันแน่นขึ้นเพราะว่าใช่ไหมค่าตั๋วที่มาเก๊าไม่ใช่ถูกๆอ่ะเขาต้องสร้างความประทับใจให้กับ แฟนที่มาเก๊าเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวหนักกว่าน้องออมอันนี้อันนี้เอคิดนะ โดยส่วนตัวของเอเองนะ ก็เลยเป็นไปได้ว่าน้องหลิงอ่ะ โหยดูบทสัมภาษณ์น้องหลิงก็รู้แล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับงาน เคยที่แบบที่น้องหลิงบอกว่าจะออกจากวงการเพราะน้องหลิงเครียดอ่ะ เกรงว่าจะไปถ่วงทีมงาน กลัวว่าตัวเองเล่นเล่นไม่ดี คือจะทำผลงานไม่ดี คือน้องหลิงเขาจริงจังอ่ะ เพราะฉะนั้นแฟนมีตที่มาเก๊าแน่นอนค่ะ น้องหลิงจริงจังนะ ก็คงจะฝึกซ้อมหนักเลยแหละ เดี๋ยวจบจากกรุงเทพใช่ป่ะ มีเวลาอีกแค่ประมาณสองสัปดาห์เท่านั้น ไม่เยอะนะ ไม่เยอะนะ ใช่ไหมตอนนี้เขาก็ทุ่มให้กรุงเทพก่อนยังไม่ได้ซ้อมของมาเก๊าเลย เดี๋ยวจบจากกรุงเทพก็คงพักอยู่วันสองวันนะ แล้วเดี๋ยวก็จะซ้อมของมาเก๊าต่อ โอ้มันต้องแน่นน่ะ เออ เพราะว่าตัวเมนเป็นน้องหลิงก็แค่นี้แหละ ให้เอคิดนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครจ้างหรือว่าใครลำเอียงไม่ป้อนงานเนาะ อย่าไปคิดอย่างนั้น ไม่มีใครไม่รักน้องหลิงหรอก แล้วก็รักน้องหลิงน้องออมทั้งคู่แหละ รักเท่าๆกันนะ แต่ว่าน้องหลิงเขาค่อนข้างทำอะไรอ่ะ เขาอยากจะทำให้มันดีที่สุดนะ เราใช้ภาษาจีนด้วยแน่นอนค่ะ น้องหลิงเขาแบบเขาทุ่มอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นก็เลยเนี่ยต้องดูถ้าโอเคหลังมาเก๊ายังไม่มีแฟนมีตอะไรใช่ไหมหลังมาเก๊าแล้วถ้าน้องหลิงยังไม่มีงานเดี่ยวอีกอะเอออันเนี้ยค่อยมาคิดยังไม่สาย เอ๊ะ มีใครลำเอียงน้องหลิงเปล่า ไม่หางานให้น้องหลิงเปล่า โอ้ยน้องหลิงเหรอ น้องหลิงน้องออมตอนนี้นะ ขายได้ทั้งคู่อะจะเอางานเดี่ยวงานคู่มาเฮ้อะแต่ว่าน่าจะเป็นน้องหลิงเองที่เลือกไม่รับ อืม อยากจะทุ่มให้กับงานแฟนมีตอะมันเป็นงานเสียค่าตั๋วค่อนข้างแพงก็ต้องเข้าใจน้องนะ น้องอยากจะทำให้อะไรที่มันแบบมันดีที่สุดไม่อยากให้แม่แม่ผิดหวังอะเออ แต่ว่าพูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าน้องออมไม่สนใจไม่ใช่ เพราะว่างานนั้นน่ะงานมาเก๊าใช้ภาษาจีนเยอะอย่างที่บอกไง คือตอนนี้ทั้งคู่เป็นคนดังอะไอเราเนอะจะทำช่องพวกนี้อะไรก็ต้องระมัดระวังอะเดี๋ยวกลายเป็นแบบว่าไป bias เข้าข้างน้องคนนี้ไม่เข้าไม่ใช่ ไม่ใช่อย่าไปคิดอย่างนั้นนะ รักทั้งคู่แล้วก็เชื่อว่าแฟนหลายคนก็รักทั้งคู่แหละ แต่ว่าด้วยเหตุผลอะเอคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าหลังจากงานแฟนมีตที่มาเก๊านะ แล้วน้องหลิงยังไม่มีงานอีเวนต์เดี่ยวอีกนะ เหมือนกับน้องออมไม่มีงานอีเวนต์เหมือนน้องออมอะออกเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออค่อยมาว่ากันค่อยมาเฮ้ยคิดมากกัน แต่ตอนนี้ปล่อยชิลค่ะปล่อยจอยนะ รอดูว่าน้องจะเสิร์ฟความมันความสนุกอะไรให้เราดีกว่า รอดูด้วยใจเบิกบานแล้วน้องเขาจะได้แบบว่าเบิกบานไปด้วยเนอะน้องเขาคงไม่ happy อะถ้าแบบพี่พี่พี่เอฟพี่พี่ เอฟ ซี หรือว่าแม่แม่แบบจะต้องมาแบบกังวลแทนน้องอะคิดว่าน้องเขาไม่ happy หรอก เรา happy แล้วน้องเขา happy แล้วเขาจะได้เสิร์ฟความ happy กลับเข้ามาให้เราอีก คิดไปใน way นี้ดีกว่าเนาะอ่ะใครคิดเห็นยังไงเห็นด้วยกันหรือเปล่า หรือว่าไม่เห็นด้วยยังไง หรือว่ามีข้อมูลอะไรจะมาอัปเดตกัน ก็มาอัปเดตได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะสำหรับคลิปหน้านะ จะเป็นคลิปเรื่องราวอะไรมาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะ